รายงานผลการปฏิบัติงานและการพัฒนางานตามข้อตกลง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายสมนึก พันแก่น ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลไพรบึง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานและการพัฒนางานตามข้อตกลง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามกรอบแนวคิดการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ เช่น การจัดการเรียนการสอน สาม ภาษา ไทย อังกฤษ และจีน จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
วิชาการคุณธรรมประสานคู่
นำสื่อและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และมีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำคู่มือการบริหารงานครบทั้ง สี่ กลุ่มงาน เพื่อให้การบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามระเบียบ นโยบาย และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมงานกิจการและสภานักเรียนให้มีความเข้มแข็ง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายการจัดการศึกษา เพื่อนำสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้นวัตกรรมไพรบึง ห้าจี โมเดล มาบริหารจัดการศึกษา ครอบคลุมทั้ง ห้า ด้าน ประกอบด้วย ด้านผู้เรียนเป็นสุข ด้านโรงเรียนเป็นสุข ด้านสภาพแวดล้อมเป็นสุข ด้านครอบครัวเป็นสุข และด้านชุมชนเป็นสุขตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการจัดระบบการบริหารจัดการด้านชุมชนและภาคีเครือข่าย โดยใช้หลักบวร ประกอบด้วย บ้าน วัด โรงเรียน หรือส่วนราชการ โดยได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู เพื่อสร้างความร่วมมือในการจัดการศึกษากับหน่วยงานต่างๆ เช่นโรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ เทศบาล ชุมชน และเครือข่ายผู้ปกครอง เป็นต้น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อนำความรู้และประสบการณ์มาพัฒนาสถานศึกษา เช่น ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาสมรรถนะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรมที่ สาม เอ ไอ กับการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ผ่านการอบรมขยายผลการสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้ ประเภทผู้บริหาร รูปแบบ On Demand เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เป็นต้น ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น โดยใช้รูปแบบห้องเรียนเป็นฐาน หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง นวัตกรรม One Class One Innovation ได้มีการดำเนินการประชุมชี้แจงคณะครู เพื่อรับทราบแนวทางและวิธีการดำเนินการ ศึกษาข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำสื่อและนวัตกรรมเพื่อนำไปใช้พัฒนาผู้เรียน ผลการดำเนินการพบว่า ครูมีการพัฒนาสื่อและนวัตกรรมและจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย
บ่วงให้เป็นบ่วง
เช่น นวัตกรรมอ่านเขียนคำใหม่โดยใช้รหัสมือ นวัตกรรม เอ เอส เอ็ม ดี Basic Course พัฒนาทักษะการคิดคำนวณ เป็นต้น ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง การเสริมสร้างและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน โดยใช้สื่อนวัตกรรมที่สร้างจากเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ได้มีการดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ด้าน เอ ไอ กับการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน เพื่อนำจัดทำสื่อการเรียนการสอนในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนทุกระดับชั้น ผลการดำเนินงานพบว่า ครูมีการใช้สื่อและนวัตกรรมที่สร้างจากเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ และมีการจัดทำโครงงานคุณธรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนทุกระดับชั้นอย่างหลากหลายและโรงเรียนได้เข้ารับการตรวจสอบการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ หนึ่ง โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น ขี่ตั๊กแตนจับช้าง โรงเรียนได้มีการขับเคลื่อนโครงการอย่างเป็นระบบ
จากเคยเห็นคำนี้มาก่อนไหมคะ
มีการทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน ครูมีการใช้สื่อและนวัตกรรม
อ่ะหนูอ่านได้ไหมคะลองแสดงรหัสมืออ่านให้ครูฟังหน่อยสิ
และจัดกิจกรรมการสอนเสริมเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง
แจกลูก
ส่งผลให้
จากเคยเห็นคำนี้มา
ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า และการอ่านรู้เรื่องมีพัฒนาการสูงขึ้นร้อยละ สองจุดหกหนึ่ง ผลประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ ศูนย์จุดสามแปด สำหรับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีคะแนนเฉลี่ยลดลง ซึ่งเป็นจุดที่ควรพัฒนาต่อไป สอง การเสริมสร้างทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียน ตลาด e-market โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน Community Based Learning ให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และยังมีการนำผลิตภัณฑ์ของชุมชน เข้ามาจำหน่ายผ่านระบบ e-market ของโรงเรียน เพื่อเพิ่มความหลากหลายของสินค้าให้กับผู้บริโภค ผลงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน การแข่งขัน To be Number One Teen Dancersize Thailand Championship สองพันยี่สิบห้า รุ่น Pre-Teenage ระดับประเทศ สอง รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม รางวัลจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ แปด รายการ รางวัลเหรียญทอง สิบสอง รายการ รางวัลเหรียญเงิน สอง รายการ รางวัลเหรียญทองแดง สาม รายการ และเข้าร่วม สาม รายการ โรงเรียนอนุบาลไพรบึง มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี มีคุณธรรม มีความรู้ และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ